สารละลายก็คือสารเนื้อเดียวมองแล้วนวลเนียนเป็นเนื้อเดียวแต่ถ้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของ เขาถามว่าเป็นเรื่องของสารบริสุทธิ์ซึ่งเราจะเรียนในม.1 ไง เขาถามว่าสารบริสุทธิ์แตกต่างจากสารละลายอย่างไรน้องต้องเข้าใจก่อนคำว่าสารบริสุทธิ์กับสารละลายเนี่ยสารบริสุทธิ์น่ะเขาจะเรียกว่าเป็นสารเนื้อเดียวน้องคิดง่ายๆดูรูป มองแล้วนวลเนียนเป็นเนื้อเดียวแบบนี้นะครับ สารละลายก็คือสารเนื้อเดียวมองแล้วนวลเนียนเป็นเนื้อเดียวแต่ถ้าใช้คำว่าบริสุทธิ์คือไม่ได้ผสมเช่นน้ำอย่างเดียวไง แต่ถ้าสมมติเขาใช้คำว่าสารละลายคือน้องผสมมาก็คือเอาน้ำไปบวกเกลือเป็นของผสม ของผสมที่มองเป็นเนื้อเดียวเรียกสารละลาย นะครับ